สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำแล้วก็อยากจะมาแชร์ออเดอร์นะครับที่เข้าไปนะครับผมสัก สี่ห้า ออเดอร์นะครับผมก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับผมก็ ออเดอร์ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผมก็บันทึกวิดีโอช้าไปนะครับก็เลยว่าได้ก็ผ่านพ้นไปก่อนนะครับโอเคตอนนี้เราอยากจะให้ดูแบบเร็วๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดข้องใจในการเข้าออเดอร์แต่ละจุดแต่ละออเดอร์ไปนะครับผมก็จะอธิบายย้อนหลังใน คลิปถัดไปผมพยายามที่จะทำแยกไปไป เป็นละออเดอร์ออเดอร์ไปนะครับผมวันนี้ก็คืออยากจะให้ดูในวิธีการเข้านะครับจังหวะในการเข้าเฉยๆนะครับผม คือตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับผมเล็งเอาไว้ว่าจะเข้านะครับแต่ว่าด้วยรูปแบบของมันเนี่ยก็คือ ผมเล็งราคาไว้ในแนวนะครับแต่การ reject เนี่ยมันมีพร้อมหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเพราะราคาที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยด้านบนในแนวซึ่งมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าพูดถึงแต่ถ้าเราจะกดไปเมื่อกี้ก็สามารถกดได้นะครับออเดอร์นี้แต่เรา เอ่อมันสายไปนะครับเวลามันหมดซะก่อนโอเคเพราะฉะนั้นก็ผมมาเล่นเอ่อมาเล่นต่อแท่งนี้เลยนะครับเพราะว่าผมยังเชื่อว่ามันยังลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรอมัน reject นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่กล้ากดยืน การ reject นอกแนวนะครับแต่อันเนี้ยผมมั่นใจแล้วแหละว่ามันจะต้องลงต่อนะครับผมก็เลยกดเข้าไปนะครับผมออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเป็นแบบเร็วๆเลยด้วยกันนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่มความเร็วของวิดีโอไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับออเดอร์นี้ผ่านไปนะครับ ถือว่ารูปแบบเข้าตามรูปแบบหมดเลยมีแท่งยืนยันแนวนะครับรูปแบบของ sideway นะครับ มาดูออเดอร์ถัดมานะครับ โอเคแท่งเทียนมันทำรูปแบบว่าจะลงต่อนะ คือมันลงค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็เลยรอ reject ข้างบนนะครับจังหวะที่ผมเข้านะครับทำไมต้องเข้าทั้งสองครั้ง ครั้งแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยผมเล็งไว้สูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าพอกดปุ๊บมัน reject ลงมาซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ครั้งที่สองผมก็เลยอยากกดแก้แต่มันก็ยังย้ำ บริเวณเดิมอยู่ดีนะครับแต่ก็ได้ไปทั้งสองออเดอร์นะครับก็ ผ่านไปออเดอร์นี้นะครับรูปแบบในการเทของแท่งเทียนค่อนข้างรุนแรงนะครับ อ่าไปต่อกันเลยนะครับออเดอร์ถัดไป ออเดอร์นี้เนี่ย ไม่อยากแนะนำเพื่อนๆทำตามเนาะออเดอร์นี้ผมแค่แหย่กราฟเล่นๆนะครับแกะแหย่แหย่ไปเล่นๆเฉยๆนะครับผมผมเห็นมันลงมารุนแรงเหลือเกินนะครับผมก็เลย กดสวนไปกดสวนไปซะเลยนะครับที่ปลายไส้นะครับผมออเดอร์นี้ แหย่กราฟเฉยๆนะครับอย่าอย่าไปทำตามเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงโอเคนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ในรูปแบบเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ผมก็เลยอยากแย่กราฟเฉยๆนะครับออเดอร์นี้ ไปผ่าน ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์นะครับ ที่คิดว่าตอนแรกผมตั้งใจว่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่ค่อยโอเคละรู้สึกว่ามือมันก็ กับจังหวะที่กดเนี่ย มันเพี้ยนไปแล้วอ่าออเดอร์นี้ ที่จริงผมต้องการให้ปิดภายในแท่งนะครับ แต่ว่ามันไปติดวิสุดท้ายที่มันข้ามแท่งถัดไปไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ลุ้นหนักเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องรอให้แท่ง หน้าแท่งนี้ปิดนะครับ ที่จริงถ้าปิดภายในแท่งก็จบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับ ตามนี้ คือรอดูแนว รอแท่งเทียน reject แล้วก็เล็งเป้าเอาไว้นะครับนะครับทีนี้ก็กดตามรูปแบบที่เราวางไว้ได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายแล้วแหละนะครับ ที่ผมกดณวันนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมรอจบกราฟนิดนึง โอเค เรียบร้อยยังไงก็ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดข้องใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม